สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่นะคะ คนชอบตัวเลขไม่ควรพลาดนะคะ งวดนี้ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า นะคะ เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เกิดเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าศูนย์สี่ นะคะ ก็มีอายุครบรอบ หกสิบเอ็ด ปีพอดีนะคะ ปีนี้ก็จะเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ ทางด้านครอบครัวของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ได้เดินทางไปทำบุญเลี้ยงพระณวัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนทุกปี นอกจากนี้นะคะ สามีของแม่ผึ้งราชินีลูกทุ่งไกรสรแสงอนันต์ก็ได้ล้วงไหเสี่ยงโชค จับเลขลูกปิงปองให้โชคแฟนๆอีกด้วย ซึ่งหยิบได้เลข หกเก้าหก นะคะ และนอกจากนี้ยังมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีลูกทุ่งไทยอีกหลายตัวนะคะ หกหนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด สองห้า หนึ่งหก ห้าศูนย์สี่ และนี่ก็คือเลขที่เกี่ยวข้องกับแม่ผึ้ง ราชินีลูกทุ่งไทยพุ่มพวงดวงจันทร์ทั้งหมดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ